วิทยุกระจายเสียงในประเทศไทยเริ่มมีมาตั้งแต่พุทธศักราช 2470 ด้วยพระดำริของพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยากร กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน เสนาบดีกระทรวงพาณิชย์และคมนาคม ทรงสนพระทัยในกิจการวิทยุกระจายเสียง พระองค์ทรงนำเครื่องส่งวิทยุโทรศัพท์ขนาดกำลังส่ง 200 วัตต์มาติดตั้งณวังบ้านดอกไม้ถนนหลวง ซึ่งเป็นสถานที่ประทับของพระองค์นำมาเป็นสถานที่ทดลองจัดตั้งสถานีส่งกระจายเสียง โดยทดลองส่งเสียงพูดและเสียงดนตรี และได้มีรับสั่งให้กองช่างวิทยุกรมไปรษณีย์โทรเลขทดลองส่งเสียงพูดและเสียงดนตรีด้วยเครื่องส่งวิทยุโทรศัพท์แบบเดียวกันจากตึกกรมไปรษณีย์โทรเลขหลังเก่าปากคลองโอ่งอ่างหน้าวัดราชบูรณะหรือวัดเลียบ จนกลายเป็นงานประจำของกองช่างวิทยุกรมไปรษณีย์โทรเลข ในระยะแรกส่งกระจายเสียงโดยใช้ความถี่สูงสมัยนั้นเรียกว่าคลื่นสั้น มีความยาวคลื่นประมาณ37เมตร ใช้ชื่อเรียกขานสถานีวิทยุกระจายเสียงทดลองว่า HS4PJ HS เป็นสัญญาณเรียกขานสถานีวิทยุกระจายเสียงในประเทศไทยที่สหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศเป็นผู้กำหนด ย่อมาจากคำว่า His Majesty the King of Siam ส่วน PJ เป็นอักษรย่อพระนามเดิมบุรฉัตรชัยยากร แต่การกระจายเสียงจำกัดอยู่ในหมู่เจ้านายข้าราชการ ต่อมากองช่างวิทยุกรมไปรษณีย์โทรเลข ได้ย้ายกิจการส่งกระจายเสียงทดลองจากตึกกรมไปรษณีย์โทรเลขไปดำเนินการที่สถานีวิทยุศาลาแดง จนกระทั่งพุทธศักราช 2472 จึงตั้งสถานีแห่งใหม่ขึ้นที่พระราชวังพญาไท กองช่างวิทยุกรมไปรษณีย์โทรเลข ได้ทำพิธีเปิดสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งแรกของไทยอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2473 ซึ่งตรงกับวันฉัตรมงคล ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 เป็นปฐมฤกษ์ โดยการถ่ายทอดกระแสพระราชดำรัสในงานพระราชพิธีฉัตรมงคล จากพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังมาออกอากาศณสถานีวิทยุกรุงเทพที่พญาไทพระราชวังพญาไท จากกระแสพระราชดำรัสในวันนั้น ทำให้ทราบถึงจุดมุ่งหมายของการจัดตั้งวิทยุกระจายเสียงในประเทศไทย มีใจความตอนหนึ่งว่า การวิทยุกระจายเสียงที่ได้เริ่มจัดขึ้นและทำการทดลองตลอดมานั้น ก็ด้วยความมุ่งหมายว่าจะส่งเสริมการศึกษาการค้าขายและการบันเทิงแก่พ่อค้าประชาชน เพื่อควบคุมการนี้ เราให้แก้ไขพระราชบัญญัติดังที่ได้ประกาศใช้เมื่อเดือนกันยายนแล้วและบัดนี้ได้สั่งเครื่องกระจายเสียงอย่างดีเข้ามาตั้งที่สถานีวิทยุโทรเลขพญาไทเสร็จแล้ว เราจึงขอถือโอกาสสั่งให้เปิดใช้เป็นปฐมฤกษ์ตั้งแต่บัดนี้ไป นับเป็นครั้งแรกที่มีการถ่ายทอดเสียงออกอากาศทางสถานีวิทยุในประเทศไทย ถือเป็นพิธีเปิดสถานีวิทยุกระจายเสียงอย่างเป็นทางการครั้งแรกของไทย และเป็นการก่อกำเนิดของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จึงกำหนดให้วันที่ 25 กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันวิทยุกระจายเสียงไทย จนกระทั่งวันที่ 1 เมษายน 2482 รัฐบาลได้โอนกองทะเบียนวิทยุและการกระจายเสียงซึ่งมีหน้าที่ดำเนินงานวิทยุกระจายเสียงภายในประเทศ และการจดทะเบียนเครื่องรับวิทยุกระจายเสียงกับเครื่องขยายเสียงจากกรมไปรษณีย์โทรเลขไปขึ้นกับกรมโฆษณาการหรือกรมประชาสัมพันธ์ ต่อมาเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2482 รัฐบาลสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามได้เปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามมาเป็นประเทศไทย ซึ่งต่อมาในปี 2484 กรมประชาสัมพันธ์จึงเปลี่ยนชื่อจากสถานีวิทยุกระจายเสียงกรุงเทพที่พญาไทเป็นสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า radiothailand